สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ บ่ได้มาโดนแล้ว บ่ได้มาโดนแล้ว พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นคอมเมนต์ทักทายมาหาอาจารย์หลอยว่า โอ้ อาจารย์หลอยว่างๆ เข้าไปเล่นนำอีพ่อโต้งแม่ปีแหน่เด้อ เพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ แวะเข้ามาหานะครับ อีพ่อกับอีแม่นะครับ อยู่บ่บุบาดนี่นะครับ พ่อโต้งแม่ปีนี่นะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดจังจื่อได้แน่นอ อีพ่อโต้งกับอีแม่ปีนี่ฮอดแล้วครับ พี่น้อง เฮือนเพิ่นนะครับ นี่เห็นรถซาเล้งจอดอยู่เฮือนแล้ว ประตูบ้านเปิดอยู่ น่าจะมีคนอยู่อยู่นะ ไสล่ะ ปึ๊บ นั่นดี <laughs> ปึ๊บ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  อ้าว ฮอดแล้วพี่น้องครับ อยู่บ่น้อบาดนี้ มาเบิ่งดู จอดรถแล้ว ไสล่ะพ่อโต้งแม่ปีข่อย โอ้ ต้นมะเขียบข่อยตายแล้วต้นนี้ <laughs> ไสล่ะ โอ้ ไสอีพ่อ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีพ่อไปไสก่อ
เอางัวไปกินน้ำ
เอางัวไปกินน้ำ
แม่น
เอาเราไปนำเฮาบ่นี่
บ่ครับ บ่ได้ไปแล้ว
แม่ยายปีไปไสบัดนี้
แม่ปีเราไปอุดร
ไปอุดร
ครับ
โอ้ ไปอยู่นำลูกสาวเพิ่น เฝ้าฮ้านเสริมสวยบ่จักแล้ว
ไปเฝ้าบ้านลูกสาวเราไปฮ่องกง
โทรหาว่าเจ้าอยากได้รถว่าติ
แม่น
ก็เลยสิพาไปเบิ่งรถอยู่เต็นท์นำหมู่อยู่อันบ้านต้น เพิ่นว่าอยากได้รถเก๋ง พอดีล่ะซั่นน่ะ หมู่กำนันมีอยู่ดอก พ่อใหญ่โต้งไปนำเฮาบ่นี่
บ่ครับ
เอาติ เฝ้างัว ก็จะกลับไปแต่เฮาซะซั่นเนาะ
แม่นครับ
เอากลับมาจังมาคุยกับอีพ่อ เพราะว่าแม่ปีบ่อยู่ไปอุดร แวะเข้ามาเล่นนำเพิ่นพี่น้อง ไปเฮาขึ้นรถซะนะ ครับ ผมสิเอาลงยูทูบให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้มาหาอีพ่อ ขึ้นฟังพุ่นก็ได้อ้าย ฟังแนวเสื้อผ้าผมหลาย ตาลเอ้ย ตาล ว้าย ลูกสาว อีกะตาลน้อย ผู้ใดจื่อตาลน้อยได้แน่พี่น้อง นี่ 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 อีพ่อไปเอางัวกินน้ำว่าซั่น มีผู้ใดอยู่เฮือน แม่เราก็ไปอุดร โอ้ เออ กลับมาสิมาขั่วหนูอีพ่อกินก็ได้ กลับมานี่ อีพ่อเราได้หนูอีกแล้วพี่น้อง กลับมาสิมาขั่วหนู ฟุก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  เนี่ย นี่ กลับมาสิมาขั่วหนูพ่อตัว ไป เดี๋ยวเข้าบ้านต้นก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งรถนะครับ กลับมาจะมาคุยกับอีพ่อ เดี๋ยวพาอันอ้ายเพิ่นไป สิเข้าไปเบิ่งรถนำหมู่ว่าซั่น <coughs> เอานั่งหลังเพิ่นสองติ
ครับ มันนั่งนำแม่
โอ้ โอเคครับ ครับผม ไปซั่นนะเฮา ไปพี่น้องไปเบิ่งรถอยู่บ้านต้น กลับมาจังมาขั่วหนูพ่อโต้ง <laughs> โอเค กำลังสิไปมาพอดี สวัสดีครับพ่อ สำบายดี อยู่ดีมีแฮง
เออ อยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งรถก่อน
ครับผม
กลับมาจังสิมาขั่วหนูตัวนั้น เออ เห็นแล้ว
โอเค
แม่ไปอุดร
ไปอุดร
โอ้ เหยียบเหล็กเลยตัวดังเปล่งลงหัน โอ้ย เหล็กมันดีดขึ้นติพ่อ
แม่น เออ แม่ยายปี โอ้ เราเอารถไถมาถมนี่แล้ว เราเอารถไถ ไถ รถไถไถออก
เดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งรถก่อนซั่น อยู่เข้าไปบ้านต้น เดี๋ยวสิออกมา เห็นหนูห้อยอ่อนต้อนอยู่หั่นพอดีสิมาขั่วหนู โอ้ อีพ่อแข็งแรงคือเก่านะครับ สำบายดี อยู่ดีมีแฮง ครับ เดี๋ยวกลับออกมา
ครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งรถก่อนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ มาฮอดเต็นท์แล้ว เฮ้อ มันหยังคือขี่ไปละบาดนี่ เพิ่นลองบ่ เพิ่นลองรถติ โอ้ มาปุ๊บก็มาเห็นรถก็ได้ลองเลยพี่น้อง อ้ายลาวลองรถแล้วนะครับ คันสีน้ำเงินว่างั้น โอ้ เท่าใดเกาะ 110,000 โอ้ย มันก็พอเอาอยู่ได้ล่ะ รถใหม่ๆ อยู่ ได้เพิ่นลองเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาจังสิถามเพิ่นมักบ่ <laughs> ฮอดเต็นท์แล้วพี่น้องครับ พาอ้ายกับเอื้อยลาวมาเบิ่งอันรถนะครับ เพราะอันแม่ปีลาวโทรบอกว่าให้อาจารย์หลอยพาเขามาเบิ่ง ก็เลยพาเขามาเบิ่งอยู่เต็นท์เสี่ยวเต็นท์หมู่นี่ล่ะนะครับ แล้วได้รถเก๋งลาวว่า ลาวไปเฮ็ดงานอันเมืองนอกมา ลาวก็เลยอยากได้รถนะครับ พาลาวมาเบิ่ง มีหลายคันนะครับ ให้เพิ่นเลือกเอารถซั่นดอกว่า ราคาแสนต้นๆ ราคาบ่ถึงแสนก็มีนะครับ เนี่ย คือจั่งคันแดงนี่ก็แสนนิดๆ นี่ก็แสนนิดๆ คือกันนะครับ เนี่ย ซุมมาสด้า ซุมหยังนี่ก็นะครับ มีหลายนะครับ เนี่ย มาสด้า ฮอนด้า นะครับ เชฟก็มีรถครอบครัวนะครับ ตัวนี้ก็แสนนิดๆ คือกัน คันมักรุ่นใหญ่ก็รุ่นนี้เลย โตโยต้านะครับ เดี๋ยวถ้าถามเพิ่นกำลังไปลองรถอยู่ นี่เอื้อยนะ คือบ่เอาแนวนี่เอื้อย มันยังคัก ผมมักรถครอบครัวคันใหญ่ๆ จังซี่เด้ผมนี่ เนี่ย ก็สิแสนกว่านี่ละ เนี่ย เชฟคันนี่ นี่ไหมคันนี่ไหม รถครอบครัว แสนกว่า คิดว่า เพราะว่าเชฟมันราคาบ่แพงปานใดเด้ เดี๋ยวจังถามลาวเบิ่ง คันมักรุ่นใหญ่ว่า แม่นครับ ไปเบิดสุคน เปิดเบิ่งรถนี่ เกียร์ออโต้ เนี่ย เกียร์ออโต้
150,000 160,000 พุ้นละ
จังว่า เดี๋ยวถ้าถามลาวเบิ่งก่อน แสนกว่าๆ ได้ล่ะ ผมว่าคันนี่
เก็บแล้วมาจังซี่ล่ะ มันเงินบ่พอดวะ
มันคันใหญ่ มันงามเนาะ เนี่ย อันนี้ท้ายก็เปิดได้ตัวนี้ เนี่ย รถเจ็ดที่นั่งเขาเอิ้น
เออ นี่ละมักอยู่
แม่นครับ เก็บของก็ได้ พับเบาะลงไปได้ ทุกนี่ เบาะไว้เด็กน้อยนั่งทางหลังนี่ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ ส่ำรถตู้พุ้นนี่นี่ ถามลาวเบิ่ง เทื่อลาวอยากได้วะ หรือลาวมักรถเก๋งน้อยก็ให้ลาวเอา <laughs> เดี๋ยวถ้าถามเบิ่งก่อน เพิ่นกำลังมา ไปลองรถอยู่พี่น้อง เอ้า คือเลี้ยวไปพุ้นบัดนี้ คือบ่เลี้ยวมาหน้าเต็นท์ <laughs> ได้เอาขึ้นมานี่แล้ว โอ้ เพิ่นพากันขับมา มา มา มาซั่น มาพี้ มาพี้
เอาของ
จักแล้ว เทื่อเพิ่นเอาเข้าช่องนี้ซั่นดอก มา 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 โอ้ งามเว้ย
เจ้าของบ้านครับ
เออ เจ้าของเพิ่นขับ ผู้ไปนำก็นั่งข้างกันเด้ มา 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 โอ้ ฟอร์ดครับคันนี้ครับ เนี่ย เอาอ้ายลาวไปนั่งนำเลย <laughs> ผู้เอื้อยเพิ่นว่าคันวุ่นวัดนี่ เออ เดี๋ยวลงมาจังคุยกันเบิ่ง ยางกับอัน ยางห้ากับอันนี้ ยางห้ากับอันกระเบื้อง มันเป็นเสียงจังซี่ พอ โอ้ หน่อยๆ พอดีเลย ออเตาะเลย เดี๋ยวสัมภาษณ์เบิ่งดู ลงมาแล้วบัดนี้ สัมภาษณ์เบิ่งดู ไปลองรถมา เป็นจังได๋ <laughs> เป็นจังได๋ ไปลองมาแล้ว มักบ่ มัก มักว่าซั่น <laughs> นิ่มดีแล้วว่ะ ห้วยรถเก๋งเว้ย ก็ลองเบิ่งซะแล้ว เอื้อยลาวเบิ่งถ่า ลาวว่าลาวมักคันดำนี่ เท่าใดก็ท่าน แสนกว่า 170,000 180,000 โอ้ อ้ายลาวมักคันนั้น คันนั้นล่ะว่าซั่น ซี้ไปทางพุ้นแล้ว เอ้า เออ มันจั่งบ่ได้เป็นหนี้ลาวว่า <laughs> ลาวมักสดๆ เออ
จะลองขับมึงไหมนี่
บ่เลย เป็นบ้านเลยนะ
สีน้ำเงินนี่ เจ้าหัดอยู่เดิ่นอันสนามกีฬาบ้านแพงนั่น บักกว้างเลย เจ้าหัดอยู่หั่นเลย เดิ่นสนามกีฬาบ้านแพงนั่น
บัดนี้ก็มีกล้องถอยพร้อม เวลาเราถอย
เอามีกล้องพร้อมบ่คันนี่ ปาด พี่น้องมีกล้องพร้อมเลยนี่ เท่าไหร่นะ ให้อ้ายเพิ่นเท่าไหร่ก็
ว่าตั้ง 11.8 ได้ แล้วมาก็เลยให้ 11 ถ้วน
11 ถ้วน 100,000
ปกติบ่ลดหลาย
โอ้โธ่ มาเองเลย
3,000 5,000
110,000
รถคันนี้เขาจะเข้าได้ 2 มื้อ
ปาดโธ่ ได้ของดีแล้วว่ะนี่ลูกพี่ เจ้าไปวนขับอยู่บ้านแพงนั่น สนามกีฬาน่ะ หมุนอยู่ผู้เดียวเจ้าหั่น เดินหน้าถอยหลังมันกว้างอยู่ดอก ลานบ้านแพง
เดี๋ยวเลขเขาจะได้เปลี่ยนไปขอนแก่น เดี๋ยวจั่งไปโอนกัน
เอา แล้วคุยกันบาดนี่ โอเค นะครับ มักแล้วว่าซั่น มักคันน้ำเงินนี่ล่ะเพิ่นว่า พาอ้ายลาวมาเบิ่งพี่น้อง เอา ให้เพิ่นคุยกันทางพุ้นนะครับ จารย์หลอยก็ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ รับคำสั่งอีแม่ปี พาเพิ่นมา แม่ปีโทรนำข่อยสองรอบสามรอบแล้ว ข่อยก็เลยว่า เดี๋ยวสิพามาดอกว่าซั่น ได้มาแล้ว ก็เลยอ้ายลาวมักแล้วนะครับ คันสีน้ำเงิน ก็คือสิเอาคันนี้ละเบิ่งทรง มักคักแล้ว เอาแม่นบ่นี่
เอาครับ
เออ <laughs> ให้ขี่นำหน่อยเด้อ อันสนามกีฬาบ้านแพงล่ะ หม่องหัดรถเจ้า
อันไหนวนหมุนลุยๆ อยู่นั่นแหละ
ครับผม เอา โอเค ตกลงแล้ว มักแล้วว่าซั่นว่า ได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อน นี่ครับ โอ้ ต้องเอากล้องทางหลัง ต้องเอากล้องทางนี้มันจังชัด เอากล้องทางนี้ล่ะ เปิดเบิ่งก็ได้เด้อเด้อ ถ่ายเฮา ใช่ล่ะ มันเป็นแบบกดบ่ทันนี่ นี่ดิ เออ นี่มันมีตุ่มหน่อยๆ อยู่นี่ อ๋อ นี่นะครับผม มันมีไฟส่องด้วย ป้ายทะเบียนก็เปลี่ยนเป็นขอนแก่นได้
จ้ะ
โอ้ ส่ำรถใหม่ตัวเอื้อยนี่ เนาะ บาด ดวงสีทางในยังอันนี้อยู่ ยังกิ๊กๆ เลยครับ ครับ ยังกิ๊กๆ เลย สภาพแน่นอยู่ ครับ สภาพดี เขาเจ้ารักษาดี คนเก่าเขาเจ้า เปิดเบิ่งเบาะหลังดูเอื้อย เบาะหลังดูเอื้อย บัดนี้ โอ้ เบาะหนังตัวนี้ เบาะหนังเอื้อย เบาะหนัง
เบาะงามอยู่
อีแม่ปีเอ้ย เบิ่งเด้อแม่ปีเด้อ นี่ล่ะรถคันนี่ล่ะแม่ สิได้ไปประจำการอยู่บ้านแพงในบาดในรถคันนี่ เบิ่งทางหน้าก่อนพี่น้อง เกียร์ออโต้อ้ายลาวมาอยากได้ คืออ้ายลาวว่าต้องเจาะจงเกียร์ออโต้เท่านั้นลาวว่า ลาวขับรถเกียร์กระปุกบ่ทันเป็น ลาวก็เลยว่าสิเอาเกียร์ออโต้ แต่เกียร์ออโต้ลาวก็ต้องไปซ้อม ไปฝึกอีกเด้นะครับ เนี่ยเกียร์ออโต้นะครับ หน้าปัดหน้าจองามเบิดนะครับ ทันสมัยใหม่เอี่ยม แอร์เย็นนะครับ สุดยอด สุดยอด เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้ อ้ายลาวอยากได้พอดี แต่ว่าบัดคันเป็นเกียร์ธรรมดาลาวก็ขับบ่ทันได้ แต่เกียร์ออโต้นี่ก็สิไปลองฝึกเอาอยู่แล้วว่า เอา โดยรวมสวยงามนะครับ มีหยังก็โทรมาปรึกษากันได้ เพราะว่าอยู่นำกันนะครับ ส่ำพี่น้องป้องปายกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนป้ายให้เป็นป้ายขอนแก่นนะครับ สวยงาม สวยงาม มาถ่ายรูปส่งให้แม่ยายปีบ้างแน่เนี่ย ลูกพี่ มาถ่ายรูปส่งให้แม่ปีบ้างแน่ เออ นี่ละ เอา ยกโป้ให้เรานะ คันนี้ละมันดิ โอเคครับ ขอบคุณครับ พี่น้องป้องปาย ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ